อันนี้ก็เป็นก่อนสักไรผมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เวลาทายาชาก่อนนะคะ 30 นาที แล้วมาดูตอนสักอีกทีนะ อันนี้ก็เป็นงานสักไรผมนะคะ นะเก็บเนียนละเอียดมากๆนะคะ เนี่ยจะปกปิดส่วนตรงนี้ที่ลูกค้ามีความแบบหนังศีรษะเยอะนะคะ เป็นพิเศษจะขาวๆก่อนทำนะคะ ตอนนี้ก็คือกลบไปเลย ความขาวตรงนี้คือหายไปเลยนะคะ จะเห็นเป็นเส้นเนียนละเอียดอยู่ข้างในนะคะ ลองสังเกตดูนะ พอปัดดูก็คือมีผมอ่อนๆอยู่นะคะ แล้วซ้อนไปกับผมจริงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ครอบหน้าทำให้หน้าผากแคบลงนะ เนี่ยช่างเจี๊ยบเก็บ ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้จะเห็นเป็นแดงๆนิดนึงอะค่ะ หลังจากที่หายแดงแล้วก็จะมีความดำขึ้นนะคะ คือต้องมาดูกันตอนลูกค้าหาย แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าส่งรีวิวมาช่างเจี๊ยบจะเอาให้ดูนะคะ ก่อนหลังทำเป็นยังไงนะ ตอนหายเป็นยังไง เห็นเส้นนะคะ เนียนละเอียดมากๆเลย โอเค ขอบคุณค่ะ